ขอบคุณครับ
ที่คนเวียดนามมีนี่ไงตอนจ้า
นี่ บางพร้อมนะครับ1 2เรียบร้อย
ตุนตโมก็รพสตก็เชิญ คุณหมอธนพัฒน์สมุทรผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านปรีงครับ
แป๊บนึงนะครับ1 2โอเคเรียบร้อย
หนึ่งตรอยหมกันกระสร้างแต่ทุน อาตุนตามก็ตุนไข่มูลนิธิสิริปมสอนนาเนมอรพินทิปโทกเลขา
1 2
อาตุนตมก็ตัวแทนใครโรงเรียนสระปรี คุณครูบันโมบะ คุณครูโมก็ผู้ใหญ่ประนอม คุณเชิญบัตรผู้ใหญ่ธีรชาติแก้วขาวกับตัวแทนรับมอบบัตร
ผู้ใหญ่ เข้าผิดช่องนิดนึง โอเค
อร ยุพินบันโม ยุพินโมกับ อ้าว เด็กตัวรุมเนี่ยก็พิจารณา นามรูปังอนิจจัง นามรูปังทุกขัง นามรูปังอนัตตาสาธุ คนเจ้าไม่ คนเจ้า คุณอกลม นามรูปังอนิจจังนามรูปังทุกขังนามรูปังอนัตตาสาธุ คุณเอาเชยบัด แล้วก็คนเจ้าไก่สระรันบูล คนเจ้าไก่สระอุปล กุมันบัดอาจบัดแล้วก็คุณเอาแซมจำปาทองบัดคุณแม่พวนหานศึกษา แล้วก็คุณแม่โตดจำปาทอง องค์ปืนกิตมันใช่ไหม จับจ้ะ เอาคุณเอา นามรูปังอนิจจัง นามรูปังทุกขังนามรูปังอนัตตาสาธุ ก็สมเจงคนเจ้ากันคุณเอามาแม่ฮี คุณนาโมกันแล้วแต่คุณสะดวก แล้วก็คุณแม่สันจำปาทองคุณแม่สุบินสมสวยคุณแม่ตูนสัพพจารย์ แล้วก็คุณแม่ตินจำเจริญบัตรคุณแม่ คุณเอาจินมันมองบอก เอาคุณมันโมก็คุณก็เลยเอาคุณโมคุณ เชิญคุณ เฮาเฮยคลาทามุทะทุมกรอย เต็กทามือก็ได้มันเฮาอัน เชิญคุณเอา จึงตัดสะสบายทำไมพัง นามรูปังอนิจจัง นามรูปังทุกขัง นามรูปังอนัตตาสาธุ อาจิกนาตาตุเตกสมเจอกันคุณเอาอ้วนแม่เปรีย คุณเอาจุนสมสวย แล้วก็คุณเอาดวน จำปาทองบัตร อันคือ อาจำคุณแม่พองเดินหำดันเลย นามรูปังอนิจจัง นามรูปังทุกขัง นามรูปังอนัตตาสาธุ อาตาตุติกสมเจอแม่บุญล้อมสมสวย คุณเอาผ่องสมสวย คุณแม่แจ่ม บุญครองบัตรแม่แจ่มบินบัตรคุณแม่สมินบุญครอง และก็คุณเอานวดบุญครอง เชิญแม่แจม นามรูปังอนิจจัง นามรูปังทุกขัง นามังอนัตตาสาธุ มาจุกนาตาตเตกสมเจย กุณเอาเบื้องบุญครอง คุณเอาอินบุญครอง คุณเอายันบุญครอง คุณแม่ลำดวนจำปาทองและก็คุณแม่ส่อมน้ำคำ นามรูปังอนิจจัง นามรูปังทุกขัง รูปังอนัตตาสาธุ มาจุกนอตาโตก็สมเจิญคุณเอาชัดพิมพ์สี แล้วก็คุณเอาสวรรค์สระจมะเดบันตำนาดาโมใบเนี้ยก็สมเชิญบัด นาคุณเอาสวรรค์มันโมกุล นานตรากุล อันเจิญเอาสวรรค์มโนตระเน คุณโมกุล นามรูปังอนิจจัง นามรูขัง นามรูปังอนัตตาสาธุ ดีมีคนเห็นเป็นประโยชน์ นามและโคตรยืนยิ่งเป็นมิ่งขวัญ แม้นทำชั่วโมมองต้องโทษทัน นามโคตรนั้นถูกเสนียด เขาเกลียดชัง ดอกบัวในที่ต่ำก็สามารถเอาไปบูชาในที่สูงได้ ชั้นใดก็เหมือนกับคนเราที่อยู่เกิดในตระกูลต่ำ สามารถทำตัวให้สูงได้ ฉันนั้น เอากระสมโยประวัติกันกุลเอาสำริดณรื่นรำ อ่านบะสรายใจใจปรับเยสันดาน บอกโอนต้องสระเยิงสระกีบันเด่งบันยัวละบัด บาดกุลเอา สำริดณยืนรื่นรำบัดก็บานจับกำเนิดก็นกไข่สระรันโดลขนบัด โอนเจ้ากันกุลเอาเคลียง แม่แฮมบัดณรื่นรำคุณเอาสำริดก็เมียนบางประโอนประจุมคเนีย ตังออกตรมใบเนี้ยดังแจบัน บานมนเกบอก็คุณเอายม ณเรืองรำบัดนามสกุลมันได้คะเนอตุได้บัด อันนี้ณเรืองรำบัดคุณเอายมนี่ก็บานหมดชีวิตตัวเฮย ปีร คุณแม่พิษ พระเรืองรำพระรื่นรำบัดนี่ก็บานหมดชีวิตตัวเฮย ใบคุณแม่ เนี่ยนี่ก็บานหมดชีวิตตัวเฮย โอนคุณแม่เฉวียง นี่ก็บานหมดชีวิตตัวเฮยบัด ปรำก็คุณแม่เจน นี่ก็พระรื่นรำนี่ก็บานหมดชีวิตตัวเฮย ประโมยคุณเอาโลด พระรื่นรำบัดนี่ก็หมดชีวิตตัวเฮย ปรมปิลคุณเอาสำริดณรื่นรำบัดนี่ก็ผู้วายชน และสุดทองบัดก็คุณเอาสำเภา พระรื่นรำบัด ว่าการศึกษากันคุณเอาก็สมัยปีเดิมก็บานโจรินโจรับการศึกษา ก็บานจับกนอป.4บัดรุ่นหนุ่ม ก็การจับป.4ก็ป.4แต่เมียนเส้นบานเด่นประสาบัด เมียนแต่คณิตคิดเร็วมันได้สับง่ายบัด เมียนเครื่องคิดเลขก็มันตึบ มันได้ปีเดิมบัดก็คือจะจับเตียบแต่ก็มีความคุณภาพเจียบัด ซึ่งคุณเอาก็บาน จับหอยก็บานเธอกนอดเธอแสเธอพลือน้องแม่น้องเอ้า เธอจูบโนยูนโมอยู่แก่อยู่ชนะ คุณเอาก็บานอุบานรีนบานเสดาอายุสมใบสมบูสมโกลแก่เมียนกู้สกอร์ ก็ทางจากตุ่มบานตำแหน่งเซนซูร บานประจูบจูบจนหนังคุณ แม่ยันนักรื่นรำ เอ่ยกบานกรกกรวงเกิดกูกรกกูครองเรือน จุ่มคเนียสีเจาะบะตุ่มเตียน้องคุณแม่สไรตะแม่ บานเธอ แสรแปรดอยเจมเดซาจุ่มคเนียน้องแม่สไรเจริญเกรียเจริญชนำ จนเมียนโกนจุ่มคเนียทั้งอ้อ โบนเนี่ยดังเจบัด บานบนเกกันเนี่ยนพรัตน์ณรื่นรำ นี่ก็บานสมรสน้องเนียงบุรีไข่สระเยียงกันเท่าบัด ปีร ก็เนี่ยรวยณรื่นรำ นี่ก็บานสมรสน้องเนียงสมวยสัพพจารย์คนเจ้าคันคุณแม่ตูนสัพพจารย์บัด เบยก็เนี่ยเรินณรื่นรำ นี่ก็บานสมรสน้องเนียงเดือน อันนี้ก็โนไข่เลียวขนองวัด โบน ก็เนียงบุญล้อมบุญครองบัดอันนี้ก็บานสมรสน้องเนี่ยนิดบุญครอง คนเจ้าคันคุณเอา เนยแม่ริดบัด เอ้ยก็คุณบานเจมเทเรซาคนเจ้ากันคุณลังเมียนครอบครัวเกิดฟังเกิดฟ้าลังเมียนปุยปงเมียนคนเจ้า อย่างจีอย่างละอซึ่งบอมกันละ ពីបីនេះក៏បានប្រមែកបែកទៅនៅប្រទេសផ្សេងក៏នៅនាងបុនឡំតរនេះដែលបានមើលថែរក្សាឈឺគ្រុនអយ៉ាងណាក៏បានបានតនេះជួយមើលមើលក៏នាងเดือนในโลเบียก็បានជួយប្រកបប្រគួងគ្នាបើគុណឲ្យគ្រុនរងាបានซึ่งบันตรคุณก็នៅជាល្អមិនឃើញមានប្រវត្តិក៏ជំងឺឈឺគ្រុនបាត់ในប្រដើមមានបនមានទៀនគុណដរងាយក៏បានជាស្លាទៅជំនួយត្រកជីផនរបងជាមួយរាមានការអុយក៏បានទៅជួយការធ្ងន់មិនបានក៏បានជួយធ្វើការស្រាលអានេះក៏គុណក៏បានជាស្លាថាបនតាមវត្តតាមវាតាមអនាម័យតាមโรงเรียนคุณเอาก็บานเสียสละสับภาษานางบันตามกำลังจิตกำลังศรัทธาคุณเองบัดโดยมันเคยได้ซึ่งเอาก็บานก็หนึ่งที่อัธยาศัยไมตรีก็เจียบันเกิดมันเศร้ากระบูนใหญ่สรูลบัดตอนรับครับสู่วังโอนผู้ปายตาบานเด่นบันสเกลบานลือตราเกิดกมันเจ้าเรียกโคลนเศร้ากระบูนถือโคลนบัดนี่ก็ความเจียกันคุณเอาบัดហើយក៏បានត្រែកនាងនៅមើលថែរក្សាមករយចនជោគដល់ឆ្នាំនេះបាត់ក៏គុណក៏មិនឃើញមានប្រវត្តិថាក៏ចេះក៏ចុះបាត់ដល់ចនដល់ថ្ងៃទីកូនចៅផៅពើកសែវិយទីមិថៃផងទាំងឡាយបានខាតគិតខាតការទុមុនថានឹងកើតបាត់ក្នុងមេណោអេងបាត់ក្នុងวันที่21ប៉ះថ្ងៃប្រហើបាត់เหตุการณ์ដែលកូនចៅមិនឃើញបានគិតថានឹងកើតក៏ងណោអេងក៏គុណเอาក៏កើតជាមុខខ្លួនប្រាណបានដួលហើយកូនចៅបានប្រคับប្រคองเริ่มគូនជូនទៅរោងបានតែได้ថាបាត់ក៏បានត្រែក៏មើលមិនឃើញបាត់ក៏កូនចៅបានដកគុណក៏មិនទាំងដល់រោងបានល្អបាត់ក៏ទៀតទឹកខិនអក៏ไว้ឡើងទៀតភ្លើងលលត់ទៀតខ្យល់វែកផុតទៀតដីក៏ចាត់កចាយក៏គុណអោក៏បានបណាចិនមាត់ទៅហើមចាកចេញពីប្រពន្ធពីកូនចៅប្រុសចៅស្រីបងប្អូនពូបៃដោយការសងប់កវេលា7នាឡិកាជាងដោយប្រមាណបាទដូច្នោះហើយបានទៅក៏នេះទៅហើយក៏សាងความเศร้าโศกខូចចិត្តแก่ប្រពន្ធកូនចៅបានដេញបានយល់បងប្អូនតាំងស្រុកបៀស្រុកឆ្ងាយបានលឺបានដេញក៏បានមកមីលមរមើលមើលបាទក៏ធម្មតាការចេះក៏មាននេះណាចង់ជួបចង់ប្រទាហៅថាការមិនបានត្រៀមការតែក៏ទៅហើយក៏ត្រូវតែលើកឡើងតកងធ្វើបន់បាត់ព្រោះគុណក៏ជានុនទឹកកាន់កាន់យើងបាត់ក៏ជាគុណហៅតាលោកពូដួលទៅនៅតានលោកស្រីលោកជ្រើយខនមែនៅវត្តព្រោះចៅក៏កូនប្រុសកូនស្រីដែលបានดูแลថែរក្សាគុណឪត្រេះក៏ ก็บานเธอตามหน้าที่ขันคุณเองอย่างเตรียมเตราก็บานตั้งศพบำเพ็ญกุศลตะปีไง ประเหอจูบจุลดองไงแน่ก็รวมบนยกดองปรำยกไงในบัน ก็จะกรมสิริอายุขันคุณอตามพศบลบไอตรัง ก็83อันนี้ก็กิดะเริ่มน้องตอนรับปีใหม่ก็84ก็เข้าไว้ โดยจะนอนกันสัจจะทรกันชีวิตขันคเนียกรุบคเนียบานเมียนินาชีบานตี ดอนตันเรบาน เตามีเตาเลินเตาชับเตาประยับอันนี้ก็แล้วแต่บุญนำกำแต่งขันกุลสางโมมันได้คเนียบัน แต่แตรก็เราเตากรุบคเนียมันเตาไงก็คงเตาเอมันเตาชนำนี่ ก็คงเตาชนำทะเนแน่นอนนะนี่ โดยจอขมาแน่นอนตัวแทนกันเจ้าภาพก็สมอสมเนสรี กรุบคเนียบานเดลบานศิสละโมแตรก็ต่างเมียนจัดจำนองประสงค์ปรารถนากรุบคเนียได้คเนียต้องมัด คือเดลบานโมแตรก็ต้องโมจูการไม่จูนจิตตะดวงวิญญาณ คันกุนเอาสำริดณรื่นรำ มันว่าดวงวิญญาณคันกุนเอา ลองลองลอยสถานเนา บีกตามชงายกมันทา ก้อยกุนเอาบันเด่งพองทับประพวนใส่โกนเจ้าพระโกนเจ้าไสร บางปอนปูไปกบานฟืนบ่อนทักษิณานุปาเตียนอุตุสุนบันสุนกุศล บานจูนเจียบดาลเฮยบกุนเอาเด่งเฮยก็ปมเธอแบบมุกกันตางคมแบบขนองกันเตยก็บานมารับกษลพลเมียกษลพลบอนปีประปนใส่โกนเจ้าประโกสาวไสรบานทัวไอ้นอยเฮ้ยคือเพื่อเกิดประโยชน์เพื่อเกิดพระปัจจัยนำดวงเย็นคันกุนเอาต่อสู่สุคติขามุตเตน หากแม้นดวงเย็นคันกุนเอาตำเลียเทลียโนบันทุ ก็อ้อยพอดปีสกไดทุ ว่าดวงเย็นคันกุนเอาตำเลียเทลียโนบันโซ ก็อ้อยโซลูดเลือกกระปงกระปวกตัวเทนอ้อยบานโจกบานจลมนุษยสมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติกนองอนาคตการขังมุพอง นิพพานะปัจจโยโห ตุ บาจระเองเพื่อความดำลึกนึกดอลคุณงามความเจียเดคุณเอาบางเคยสร้างตุอบรมตุก็สมจืนบางโอนได้เมียงเกียรติกรุบคเนียบานไว้อะไรแก่คุณเอามานาที สมอากุลอย่างเจริญลำดับที่บรรจบกันถือที่ทอดพากระสมเจยคุณหมอธนพัฒน์ประสมุทร ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านปรีงบานเกิดเกียรติเกิดประธานทอดผ้าบังสกุลสมเจยกัน นามรูปังอนิจจังนามรูปังทุกขังนามรูปังอนัตตาสาธุ กราบนิมนต์พระเดชพระคุณหลวงครูหลวงบางพิจารณาคณามจัก
ยะถาวาริวหาปูราตุมหัง ขิปปเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังฆา ยัญจะโคทาขินาทินาสังฆังวิสุปฏิ นามโนติภวตุสัพ
เตียเปรียปรุงคเนีย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภควะตัสสามิโนภควะโตสาวกสังโฆขังนะมา มิ อาจารย์ก็เตรียมตรูและบาทเอาคุณเอา